พี่น้องหมู่เจ้าว่าอิหยัง แม่นลูกอภิจีบ่ที่มันแตกแล้ว มาเจออยู่ในป่าเห็ดนะครับ มาหาเห็ด ป่าบางคะนา คิดว่าน่าจะแม่นนะครับ คิดว่าน่าจะเป็นลูกอภิจี นี่นะครับ มันอยู่ดินหมดแล้ว เอามาค้างหินไว้ ให้เบิ่งกันชัดเจนแม่นบ่พี่น้อง แต่มันห้อยระเบิดไปแล้วนี่ หัวระเบิดไปแล้ว นะ คิดว่าน่าจะแม่น
จักข้าว
ไปเขาไปเขาไปคนไอ้กินอันนี้ก็เนี่ยตัววี
ให้ไปเบิ่งจักหน่อย
สรุป
อ๋อกินกิน
ผลงานรอบเช้าครับ
ไปสั่งทัว
เออ
ไปสั่ง
เดี๋ยวเขาสิตั้มเดี๋ยวเขาสิแล้ว
สรุปผลงานรอบเช้าครับผม โอ้ แต่ละคนไหม
สวยสวยสวยดี มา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 พี่น้องมา
โอ้อันนี้ของปลาเริงเต็มตาครับ โอ้ ของเจกลาบ
ของหมูหลาบ
โอ้ ของคุณหมู
หมูหลาบของหนูจังซี่แหม
สุดยอดสุดยอด
โอ้ ของเจกพอง
ของยายแดงของยายแดง
ใช้ของเจแดงปาดโถ
สุดยอดบ่
ฮะ โอ้ ยายทองดำ <laughs> ของไผล่ะนี่
ของไฟตัวนี้ของไฟตัวนี้มันไหม
ของไผตัวนี้ หมานเสย
ผมว่าไปทีนี่เพิ่นยังไปลำไรกับปลาหมึกเพิ่นอยู่ไปถามหาปลาหมึกเพิ่นอยู่ โอ้ย
ใส่เห็ดลงไปจ้า แกงเห็ดเผิงเด้พี่น้องเบิ่งตอน โอ
มีสุเฮ็ดเหรอ
้ ฮะ
มีสุเฮ็ดเฮ็ดร่วมเฮ็ดหยัง
อืมเห็ดรวม มีทุกเห็ดให้เลือกสรร มีทั้งดำทั้งขาว
มึงมาลงในคิว
และเขียวดำ
ร้านนี่มึงบ่พอ ก็เลยเห็นบ่อยู่ สาวเหล่บ่ได้เก็บเห็ด
อ่ะระหว่างรอค่ะ
ลงมือ
รอเดือดนะครับ ใส่เห็ดไปแล้วก็รอให้มันเดือด
ล้างมืออะไร
เดือดแล้วครับ ใส่ลงไปเลยครับ ผักคุณตู
เอาหยังล่ะ เออก็ YouTube ล่ะนี่ เอาสิเอาหยังก็เว้าเอา
ไปอาบน้ำก็ยังคอยมาหาขอซื้อ
มื้อนั้นเนาะ ว่าเพิ่นเถียงกันกับอัน หมาเพิ่นปิกนิก ปิกนิกตื่นขึ้นมาพอ หัวเราะว่าซั่นหัวเราะเนาะ มันไม่ใช่พี่ปิกนิกนอนอยู่ตรงนี้เนี่ยมันกดไม่นะ มันก็บอกว่าไม่เข้าใจ ไม่เข้าใจคำ คำถาม มันว่า เปิดพัดลมน้ำเด้อเตอเปิดพัดลมน้ำเด้อ
นอนที่นอนอย่างดีเลย
เปิดพัดลมน้ำเด้อ
เก็บเสร็จแล้ว เขาเปิดประตูเขาไปแล้วนอน
เสร็จเรียบร้อยหอมๆ